น วันนี้วิชาการงานอาชีพนะคะ เราก็จะมาพบกับครูชยาภาชัยรักษานะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนในหน่วยความรู้ที่ หก การประดิษฐ์จากกระดาษค่ะ เดี๋ยววันนี้เราดูเป้าหมายการเรียนรู้ของเรากันก่อนนะคะ เป้าหมายการเรียนรู้ก็คือ เด็กๆต้องรู้จักอุปกรณ์ในการประดิษฐ์จากกระดาษนะคะ แล้วก็สามารถทำงานประดิษฐ์จากกระดาษได้เป็นขั้นตอนด้วยความขยันอดทนและรับผิดชอบนะคะ แล้วก็ใช้ทรัพยากรกระดาษในการทำงานอย่างประหยัดและก็คุ้มค่าค่ะ เดี๋ยวคุณครูมาให้นักเรียนเห็นภาพกันก่อนว่างาน กระดาษเป็นยังไงบ้าง งานกระดาษนะคะ งานตกแต่งจากกระดาษเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่นักเรียนสามารถประดิษฐ์ขึ้นได้เอง โดยเลือกวัสดุที่หาได้ง่าย หรือวัสดุเหลือใช้ต่างๆรอบตัว ซึ่งกระดาษก็จะเป็นวัสดุหนึ่งที่เราหาได้ง่ายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญจะมีสีสันที่สดใสสวยงามนะคะ ที่เป็นทรัพยากรที่สามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่ ที่สำคัญนะคะ ถ้าเราประดิษฐ์เสร็จแล้ว ก็จะสร้างความภูมิใจให้กับตนเองและก็ครอบครัวอีกด้วยค่ะ คุณครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนเห็นภาพก่อนนะคะ กระดาษแบบแข็งก็คือ อาทิเช่นของเล่นประดิษฐ์จากกระดาษลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะคะ นักเรียนผู้ชายก็คงจะชอบกัน กล่องกระดาษทิชชู่นะคะ ก็ใช้กระดาษลังกล่องกระดาษที่เหลือๆนี่แหละค่ะ มาทำเป็นกล่องกระดาษทิชชู่นะคะ ที่ใส่ดินสอนะคะ ที่ใส่อุปกรณ์ต่างๆ ก็จะใช้แกนกระดาษทิชชู่นะคะ ประดิษฐ์มานะคะ มีตัวอย่างอีกค่ะ ก็คือตู้ปลากระดาษลังนะคะ อันนี้เอาตู้เอากระดาษลังนะคะ กระดาษกล่อง มาประดิษฐ์เป็นตู้ปลานะคะ นาฬิกาแกนกระดาษนะคะ แล้วก็มีหมวกนะคะ อันนี้เป็นจานกระดาษนะคะ ต่อไปเรามาดูกระดาษแบบอ่อนกันบ้างนะคะ ก็คือการ์ดสามมิตินะคะ ก็เป็น กระดาษสีสันต่างๆนะคะ เอามาแปะเราก็สามารถเป็นของขวัญให้ผู้ใหญ่ในวาระโอกาสต่างๆได้นะคะ กังหันลมนะคะ ก็ใช้กระดาษสี ถุงกระดาษของขวัญนะคะ แล้วก็ใช้กระดาษสีมาประดับออกแบบโบออกแบบเนคไทต่างๆนะคะ ก็ให้ในวาระโอกาสปีใหม่นะคะได้ด้วยค่ะ ซึ่งครูบอกไปแล้วนะคะว่ากระดาษนะคะก็จะมีสองลักษณะ ก็ลักษณะแรกนะคะก็เป็นกระดาษแบบแข็ง นักเรียนก็จะเห็นในภาพก็คือกระดาษปอนด์หรือเราเรียกกระดาษร้อยปอนด์นั่นเองนะคะซึ่งจะมีความแข็งความหนาหน่อยนึงก็จะเหมาะสำหรับการทำปกรายงานนะคะ แล้วก็ทำการ์ดต่างๆก็ใช้กระดาษร้อยปอนด์นะคะก็จะเหมาะ สำหรับกระดาษวาดเขียนนะคะนักเรียนก็จะคุ้นเคยนะคะสำหรับงานวิชาศิลปะนะคะนักเรียนก็จะใช้ในการวาดเขียนกันอยู่นะ ต่อไปก็เป็นกระดาษแข็งอีกชนิดหนึ่งนะคะก็คือกระดาษอาร์ตนะคะ ซึ่งเป็นกระดาษที่นักเรียนต้องใช้ในกรณีที่เราอยากได้ความละเอียดสูงๆนะคะเป็นภาพถ่ายนะคะ ก็จะเป็น ควรจะใช้เป็นกระดาษอาร์ตนะคะ กระดาษกล่องและกระดาษลังกระดาษลูกฟูกนะคะก็นี้ก็เป็นกระดาษเดียวกันนะคะนักเรียนก็จะคุ้นเคยสำหรับกล่องพัสดุต่างๆนะคะ กระดาษแบบอ่อนก็คือหนึ่งกระดาษพรูฟนะคะก็คือกระดาษหนังสือพิมพ์นั่นเองกระดาษฟอกขาวกระดาษฟอกขาวนี่ก็เห็นง่ายๆก็คือกระดาษ เอ สี่ ต่างๆที่นักเรียนเอาไว้เรียนกันอยู่ทุกวันนี้นะคะต่อไปก็เป็นกระดาษสีนะคะก็จะค่อนข้างจะมีหลายสีให้เลือกหลากหลายเลยทีเดียวนะคะ เหมาะสำหรับงานประดิษฐ์มากๆด้วย เครื่องมือที่ใช้ในการประดิษฐ์นะคะก่อนที่เราจะทำงานประดิษฐ์ได้เราก็ต้องมีเครื่องมือ ซึ่งเครื่องมือก็มีหลายอย่างเลยทีเดียวเรามาดูประเภทแรกก่อนนะคะเครื่องมือที่ใช้ในการวัด ก็มีไม้บรรทัดไม้ครึ่งวงกลมแล้วก็วงเวียนนะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการตัดก็มีคีมตัดเหล็กกรรไกรคัตเตอร์อันนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการใช้งานด้วยนะคะ เครื่องมือที่ใช้เจาะนะคะก็มีตะปูมีเหล็กแหลมอันนี้ก็ต้องระวังเช่นกันในการประดิษฐ์ทุกอย่างนะคะเราก็จะควรจะมีผู้ปกครองอยู่ใกล้ๆนะคะ เครื่องมือที่ใช้ติดนะคะก็จะมีกาวมีเทปใสมีปืนกาวนะคะอันนี้ก็เป็นงานติดตก ต่อไปก็เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการตกแต่งก็มีสเปรย์มีสีไม้สีเทียนสีโปสเตอร์มีดินสอนะคะอันนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นของที่เราใช้ตกแต่งทั้งสิ้น คุณครูจะให้ดูตัวอย่างนะคะ งานประดิษฐ์จากกระดาษนะคะเพื่อนักเรียนจะสามารถทำชิ้นงานออกมาได้นะคะ ก็คือหนึ่งเป็นที่คั่นหนังสืออันนี้เป็นที่คั่นหนังสือสวยงาม ที่คั่นหนังสือทำง่ายมากเลยตัดเป็นแค่สี่เหลี่ยมนะคะค่อยนิดหน่อยตกแต่งด้วยอันนี้ก็เป็นดาวนะคะ เป็นอันนี้ก็เป็น ห่อของขวัญนะคะกล่องของขวัญที่เป็นกระดาษนะคะ กังหันลม นาฬิกาจากแกนกระดาษทิชชู่ อันนี้ก็ทำไม่ยากนะคะ อันนี้แกนกระดาษทิชชู่เอามาต่อๆนะคะ ทำเป็นหน้าแมวเอามาใช้ได้จริงๆด้วยก็คือสามารถเก็บดินสอ เก็บสี เก็บกรรไกรนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าตั้งจาก กระดาษนะคะ เป็นกระดาษที่เหลือเอามาพับพับพับแล้วก็ทำเป็นกระเป๋าตังค์ ซึ่งนักเรียนก็สามารถหาวิธีการประดิษฐ์อุปกรณ์ต่างๆ งานประดิษฐ์ต่างๆได้จาก YouTube นะคะ สามารถ search คำว่า งานประดิษฐ์จากกระดาษ ดี ไอ วาย ซึ่งจะโผล่ขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ อ่าหวังว่านักเรียนนะ